และตอนนี้ก็มาถึงอีกหนึ่ง skin แล้วนะครับ ที่มาในคอลเลกชันนี้ครับเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ เป็นคอลเลกชันของจุนจิอิโตะนั่นเองนะครับสำหรับ skin นี้เนี่ยจะมีชื่อว่าอดีตอันมืดมิดของพี่น้องฮิคิซึรินะครับนั่นก็คือ skin ของเจ้า The Twins นั่นเองนะครับคือตอนแรกเนี่ยผมมาแอบหวังนะตอนที่เราเห็นโมเดลตัวละครอะตอนที่เขา spoil อะผมแอบหวังว่าผมอยากให้ผู้หญิงคนเนี้ยทำหน้าที่แทนไอ้วิกเตอร์เนี่ยหรือว่าเจ้าไอ้แฝดนรกของเราอะหรือว่าไอ้แดงคือแบบถ้าเกิดเป็นไอ้ตัวเนี่ยมันลงมาคานที่พื้นแล้วไล่เนี่ยคือผมจะแบบโคตรฟินเลยอ่ะเป็นอะไรที่ปลื้มปริ่มมากๆแต่ว่าไม่ใช่ครับก็ยังเป็นไอ้แดงเหมือนเดิมครับที่วิ่งไล่นะฮะเป็นไอ้แดงหรือว่าวิกเตอร์ที่ออกมาจากตัวเราแล้วก็วิ่งไล่เซอร์เหมือนเดิมแต่ว่าไอ้ตัวที่กอดหลังนี่คือไม่มีอะไรครับคือกอดหลังอยู่แค่นี้ครับเป็นโมเดลเสียดายอ่ะอยากให้ตัวนี้มันกระโดดลงมาแล้วคานแบบไล่ตะครุบเนี่ยคือจะเป็นอะไรที่แบบ main The Twins อย่างผมเนี่ยคือฟินมากๆเลยและวันนี้เนี่ยเซต perk ที่ผมจะเอาไปเล่นจะเอาไปป่วนเซอร์ในวันนี้ครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูจะเป็นเซตโทเทมไฟล้วนนะครับผมสำหรับอันแรกเนี่ยคำสาปรู้จักตายก็คือสมมติว่าโทเทมอันนี้ระเบิดความสามารถของโทเทมกระต่ายจะย้ายมาถูกอยู่ในนี้ครับแล้วก็ถ้าเซอร์คนไหนอยู่ใกล้ๆโทเทมขาวเนี่ยเราจะเห็นออร่าเซอร์คนนั้นด้วยนะครับในระยะ4เมตรนะแล้วก็โทเทมกระต่ายครับเวลาที่เราแขวนเซอร์ไปเรื่อยๆเนี่ยโทเทมนี้เนี่ยจะเก็บ stack ได้ทั้งหมด5 stack นะครับแต่ละ stack เนี่ยทำให้ skill check เนี่ยเร็วขึ้นมาเรื่อยๆครับมันจะเร็วขึ้นทีละ 6% มั้งนะไม่ว่าเซอร์จะ heal กันหรือว่าจะปั่นไฟนู่นนี่นั่นเนี่ยยิ่ง stack ครบ5 stack เนี่ยโอ้โห skill check คือเวลาเซอร์ปั่นไฟมันจะไม่มีเสียงเตือนเลยนะมันจะหมุนเร็วมากครับแล้วเซอร์อาจจะปั่นไฟระเบิดได้แล้วก็โทเทมกวางครับตอนนี้มันถูก buff มาจริงๆอ่ะมันถูก buff เป็น 14% หรือ 15เนี่ยแหละคือมันดีกว่านี้แต่มันโดน nerf มาแล้วครับเป็นโทเทมละ 12% สมมุติว่าใน map เนี่ยมี5โทเทมใช่ไหมเท่ากับว่าเซอร์ทั้ง map นะครับจะทำลายโทเทมช้าลงอีก 60% นะครับก็มันจะบวกโทเทมละ 12% นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเซอร์ไปทำลายโทเทมเนี่ยเราสามารถไปจุดโทเทมได้อีกคือเรียกได้ว่าทำให้เซอร์เนี่ยมันต้องวิ่งทำลายโทเทมแบบหัวปั่นหัวทิ่มกันเลยนะฮะแล้วก็ add-on ที่ผมเอาไปนะผมจะเอาศัตรูป่าไปศัตรูป่าเนี่ยทำให้ไอ้วิกเตอร์ของเราเนี่ยวิ่งไวขึ้นอีก 0.6 เมตรต่อวินะครับแล้วก็ผ้าพันคอนะครับทำให้วิ่งเร็วอีก 0.3 รวมกันเป็น 0.9 นั่นเองนะครับน้องๆอาจจะสงสัยว่าความเก่งของ The Twins อยู่ตรงไหนพี่สำหรับผมนะผมคิดว่าความเก่งของ The Twins เนี่ยถ้าเซอร์มันเจ็บอยู่นะครับเราสามารถทำให้เซอร์มันล้มทีละหลายๆคนได้มันสามารถปิด job ได้ภายใน fight เดียวอะในการไล่ครั้งเดียวในการไล่ fight เดียวมันทำให้เซอร์อาจจะล้ม3ล้ม4ทำให้เราชนะได้เลยนะก็มาดูกันดีกว่านะครับว่า The Twins ในแฝดนรกใน skin นี้จะตึงแค่ไหนเหมือนเดิมครับน้องๆยังไม่ต้องกดไลค์ก็ได้แต่ว่าดูกันให้จบก่อนถ้าดูจบแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับไปครับ let's go โอ้โหโรงฆ่าสัตว์เน่าเหม็นเหรอ ดูตำแหน่งเลยครับว่าเราเกิดตรงไหน ตรงนั้นตรงขวามือเรามีโทเทมไฟครับ ผมว่านะ โทเทมไฟตรงนู้นอยู่อีกอันหนึ่ง ปลดปล่อยวิกเตอร์ let's go ผมว่าอยู่แถวบ้านเล็กนี่แหละไม่ไปไหนไกลหรอกเฮ้ยเจอถือกระเป๋าสีแดงเมื่อกี้ ถือกระเป๋าสีแดง ฮันแน่ โบะอุ้ยโอคม เฮ้ยโอ้โห มันมีคนรอซ้อน จะเตะคนนึงเตะคนนึงมารอซ้อนนะดิ รอยเท้าอยู่ตรงนี้ รอยเท้า โอเคตรงนี้มีคนนึงตรงนี้ด้วย โอเคผมว่าชัดเจนละสปินไงแม่งทนปั่นเกินน่ะ ปั่นเกินน่ะ โดนไปก่อนหนึ่งเทือโดนไปก่อนหนึ่งเทือ มีคนมาปั่นต่ออีกไหมเครื่องนี้ โอ้ยตรงนู้นตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับจะปักกิ่งครับ 2-3 ตัวเลยครับผม 2-3 คนเลย แต่ผมจะกระจายความเจ็บปวดก่อนนะ ขอทั้งคนทั้งไม้ได้ไหมฮะ ขอทั้งคนทั้งไม้ได้ไหมผมว่าเครื่องนู้นจะมีคนไปปะไม่มีครับไม่มีคนกลับไปเราก็ไล่คนนี้เลย ตรงนี้มีไม้ผมจะพยายามเรียกไอ้แดงกลับนะ เข้าซอกเข้าซอย เข้าซอกเข้าซอยทำไมก่อน โอเคเขาไม่ปล่อยไอ้แดงสักทีเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวผมจะมาแขวนตรงนั้นครับ เดี๋ยวนะตึบตับตึบตับโอเคอยู่ตรงนู้นครับ มีคนอยู่ตรงนั้นคนหนึ่งปล่อยเขาไปเลยปล่อยเขาถือไปเลย ผมจะไปดูเครื่องนั้นครับ เรียกไอ้แดงกลับโอเค เครื่องนี้ได้เยอะนะ มีคนวิ่งออกขวาไปครับ โอเคกระทืบก่อนทีนึงครับผม ปล่อยแดง ปล่อยเอ้ยกระเป๋า เห็นกระเป๋าผ่านๆนะเด้ timing นี้ต้องมีคนมาเครื่องนู้นก็ได้เยอะครับผมไม่อยากปล่อยเครื่องนั้นเลย เนี่ย ผมกระทืบเครื่องนี้ก่อนเครื่องนี้ได้เยอะตรงนี้มีโทเทมไฟเราอยู่นะ เมื่อกี้ตึบตับตึบตับ ตึบตับแถวๆบ้านใหญ่ปะ เฮ้ยรอยเท้า โอเคครับเซเบิล สวัสดีน้องเซ โบะไปก่อน trade เปล่า trade แล้วเปล่า เอาดีไป trade เลยเหรอ แขวนฟรีดิครับแขวนฟรีดิครับรออะไร แขวนฟรีดิครับรออะไร เดี๋ยวผมปล่อยแดงตามเลย รอยเท้าตรงนี้ครับเต็มไปหมด รอยเลือดรอยเลือดรอยเลือด เฮ้ยเสียงฮิว นี่ไงเจ็บหมดทุกคนเป็นเรื่องครับ เจ็บหมดทุกคนตรงนี้ตึบตับตึบตับโอเคเป็นลุงเอสครับ ผมดูลายนี้ก่อนนะอาจจะมีคนวิ่งตัดหน้าบ้านมา โอเคเจอตำแหน่งครบครับ คนที่อุ้มไอแดงวิ่งมาทางนั้นแสดงว่าลุงเอสเนี่ยวิ่งมาลายนี้ โอเคสายมือ เราเจอตำแหน่งหมดทุกคนเราก็เล่นง่ายครับ งั้นแน่ไอ้นี่เหลี่ยมเกินเหรอ เหลี่ยมเกินฮึบ โดดจริง ต้องจ่ายนะไม่จ่ายโดนนะผมยัดเลยนะไม่สนนะ ยัดเลยไงไม่สนไง ยัดเลยไงไม่สนไง แล้วปล่อยแดงต่อ แบบไม่รอใคร รอยเลือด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  โป๊ โดนไปก่อนหนึ่งคนแล้วก็ กลับไปที่เสาครับ กลับไปที่เสาเราจะเชนครับ มีคนวิ่งออกซ้ายโอเคเจอ คนนี้ล้มให้ได้อีกทีนึง โอเคล้มอีกอันแน่ไอ้นี่สองรอบแล้วนะไอ้แคร์ คุณแคร์คุณเตะผมสองรอบแล้วนะ
ใครเตะพี่ล้มนะไม่เป็นไร แต่อย่าซ้ำนะ ถ้าซ้ำพี่ลุกขึ้นมาพังงาด
ผมไม่โอเคนะ ไม่เป็นไรครับให้เขาไปฮิวกันเสียเวลาฮิวนะ จากนั้นเดี๋ยวเราอุ้มคนนี้ครับให้โทเทมเรากระต่ายเดี๋ยวเราได้ใช้ก่อน เขาฮิวขึ้นมาทัน โอเคเดี๋ยวเราแขวนตรงนี้เลยครับ ไอแดงเรากลับมาแล้ว คนนี้เฟสหนึ่งมาเนี่ย ผมว่าเขาน่าจะฮิวกันต่อนะตอนนี้ผมปล่อยแดงไปเลยดักเลยลายเดิมครับ ไม่รู้ว่าฮิวกันต่อไหม โอเคเจอครับหัวขาวเมื่อกี้ หัวขาว โอ้โหแม่งเอ้ยเรียบร้อยโดนเตะไปดิคือมันเป็นลายอย่างเงี้ยผมว่าผม สู้เอ้ยเจอแค่ ไม้ดูด สเต็ปไม้ดูด น้องแคร์น้องแคร์ก็แน่ของ ก้าวข้ามความเจ็บปวดแล้วรวดร้าว ทึบเลย โอ้แต่เครื่องได้เยอะมากนะเนี่ยเปอร์เซ็นต์อะเป็นเล่นไป โอเคต้องปล่อยแดงครับไม่ได้ครับไม่งั้นคือโดนทั้งวันแน่นอน ว้าวสวย ผมว่าปั่นเครื่องนั้นต่อแน่นอนครับไอเซเบิลเมื่อกี้เพราะว่าเครื่องเราได้เยอะมากอะ แต่ว่ามันวิ่งวนเครื่องได้สเต็ปวิ่งวนเครื่องอะ โอ้โหเนี่ยแม่งเอ้ยกูโดนเตะอีกแล้ว โดนเตะวิ่งวนเครื่องตึงๆ แต่เครื่องดูทรงเหมือนจะยังไม่ได้เยอะนะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราแขวนน้องแควแล้วก็ไปคุมเครื่องตรงนั้นได้ครับจะได้เล่นง่ายๆนิดนึง แต่ว่าฝั่งนู้นอ่ะผมอาจจะต้องปล่อยนะเครื่องบ้านใหญ่ฝั่งนู้นอาจจะต้องปล่อยไปเลยครับ เฟส2ตึงๆ โอเคผมเห็นละวิ่งออกมาแล้วฮะ วิ่งออกมาแล้ว เขาอาจจะพับดัก โหมันเล่นเป็นนะเนี่ย นี่ไงโดนเกาะไปก่อนครับผม โดนเกาะไปก่อน ไปดักลายนู้นก่อนครับเผื่อมีคนวิ่งมาช่วยลายนี้ไม่มีนะผมมาดักลายนี้เลย โอเคเจอกระเป๋าพยาบาล รอยเท้าอยู่ฝั่งนู้นมี โอเค งี้เราดักได้2คน เราดักได้2คนเลย มีรอยเท้าอยู่ในนี้ งะงะเฮ้ยเสียงขวามือครับ มีเสียงขวามือ ตายาคมคม ตายาคมคมเฮ้ยเครื่องได้เยอะนะเครื่องได้เยอะนะไอ้หนุ่ม แล้วผมไหลไงผมไหลเลย ผมไหลพัง ไหลเลย ไอ้เวน ไอ้เวนเอ้ย เครื่องได้เยอะอะไม่อยากปล่อยเลย มาดิคือต่างระดับเทคเหรอ ผมไหลต่อครับผมไหลต่อเลย ไหลต่อเลย นอนฮิวเหรอ ไปนอนฮิวกูก็อุ้มคนนอนฮิวก่อนแล้วกัน อุ้มคนนอนฮิวก่อนแล้วกัน เทคไหนไม่รู้แต่ที่รู้โดนผมไปก่อน เฮ้ยมีคนมามีคามน เครื่องได้เยอะมากต้องอุ้มคนนี้ครับ แล้วก็แขวนตรงนี้แต่ไม่รู้ว่าจะหลุดหรือเปล่านะเพราะว่าเราวางเขาไปแล้วรอบหนึ่ง แขวนช็อตเดียวพอ ช็อตเดียวพลิกเกม เตะไอแดง เตะไอแดงโอเคเมื่อกี้วิ่งผ่านกล้องตรงนี้ เสียงยังร้องอยู่ในนี้ครับ เสียงยังร้องอยู่ในนี้ สวัสดี baby สวัสดีครับ baby step ใคร step มัน step ฉัน step เธอ มันไม่แคะโทเทมผมสักอันเลยเนี่ยใจมันแข็งมากนะเนี่ย โอเค ไปครับช็อตเดียวพอ รู้เรื่องล้ม4 e-sport ครับ นอนเพลินเลยดิเพื่อนไปแคร์ปะ คือไอแดงมันเป็นตัวที่แบบทำ damage ได้เรื่อยๆนะแต่ถ้าเกิดเจอแบบไอ้เซเบิลเล่นอะที่วิ่ง step วนเครื่องอะอันนั้นคือเราจะไล่ยากมาก คือผมไม่ได้เอาคลิกขวาแล้วชาร์จไวของไอแดงมาฉะนั้นเนี่ยคือมันจะค่อนข้างมีปัญหานะ คือมันจะแบบค่อนข้างมีปัญหามากๆเลยเวลาที่แบบเจอ step ที่แบบน้องแคร์เล่นอะ Skin ก็น่ารักเกิน น้องเซเบิลขอดูท่าโมลิตึงๆหน่อยนะ ตอนนี้เรามีไอแดงอยู่ที่ตัวใช่ไหมโอเคเรามีไอแดงอยู่ที่ตัวฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีไอแดงอยู่ที่ตัวเนี่ยมันจะเป็นท่าโมลิที่ปล่อยไอแดงไปกัดคอนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเฟี้ยวฟ้าวแค่ไหนครับ ไป คิวเลย นี่ไงปาด ฟันซ้ำ มาดิไปแดง งำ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 เรียบร้อย แต่ถือว่าตีนี้ก็เล่นเป็นนะไม่ใช่ว่าแบบเล่นไม่เป็นเลยนะรับมือไอแดงไม่เป็นตีนี้ถือว่าเล่นเป็นเลยโอเคครับผมช็อตเดียวครับช็อตเดียวรู้เรื่องไอแดง GG แต่ตีนี้ถือว่าปั่นไฟกันเอาเรื่องอยู่นะว่าคนนี้เขามีสมาธิเหนือพิกัดด้วยครับเขากะมาปั่นไฟรัวๆเลยนะเนี่ยเซเบิลไหนเซเบิลนี่คนนี้เล่นเป็นนะจังหวะวิ่งวนเครื่องนี่แสบแสบพอสมควรเลยจังหวะวิ่งวนเครื่องเนี่ยเอาซะผมไปไม่เป็นเลยมี trade phase ให้เพื่อนอุ้ยมี trade phase 2คนเลยเหรอก็จัดมาเข้มอยู่น่าจะมาด้วยกันหรือเปล่ามี trade phase ให้กันด้วยนะครับผมก็รู้สึกว่ามันไวไปหน่อยเนาะถ้าเกิดมันไวไปหน่อยก็เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกเกมเลยดีกว่านะครับ โอ้โหอนุบาลหมีน้อยฮอกไกโดด่านนี้ โอเคเล่นได้ครับแต่ ไม่เหมาะกับเราแล้วกัน โทเทมไฟเกิดข้างบ้านเล็กแล้วก็บ้านใต้ดินโอเค ผมว่าเซอร์เนี่ยน่าจะเกิดเครื่องนู้นครับไม่ก็เครื่องเนี่ย2เครื่องครับ มีคนวิ่งออกไปแล้วนะทางซ้ายเมื่อกี้เห็นอยู่ โบไปก่อนหนึ่งทีเข้าหัว จากนั้นเราวิ่งออกซ้ายเลยครับวิ่งมาดักเลยวิ่งดักลายแบบ200 IQ แล้วมีตึบๆอยู่ในบ้านนะเนี่ย ตึบๆอยู่ในบ้านนะได้ยินเสียงตึบๆอยู่ในบ้านเมื่อกี้สวัสดีครับ baby จ่ายก่อนหนึ่งแผ่นนี้เร็วสวยเพื่อน คมเดี๋ยวตุ๊บๆตรงนู้นโอ้ยปั่นฟรีเลยเหรอเอาดี ผมขึ้นมาดักเลย มันตึ๊บๆมันฟรีเลยขนาดนั้นวะนะตรงนั้นน่ะ โอเค เรียกไอ้แดงกลับครับ ดักเลยผมดักทางพังดักทางพังไม่สนลูกใคร จากนั้นผมปล่อยต่อครับไป let's go ไอ้แดงลูกพ่อ รอยเลือดไม่ต้องมอง มองที่อุ้ยโอ้ยโดนเฉยเลยอะดิประเด็นน่ะ โอเคจากนั้นครับเราสเปซต่อครับเราตามครับเรา run ต่อครับเรา run ต่อเลยครับผม โอเค run ต่ออย่างนี้อย่าทำขอร้องเลยเจปะโถเอ้ย มีคนปั่นต่อเปล่า โอเคมีคนปั่นต่อจริงๆด้วย คนนู้นเราปล่อยนอนไปก่อนไหมชิวๆ โอ้โหแม่งอยู่ตรงนี้2เครื่อง2คนเลยว่ะ โอเคอาจจะต้องไปแล้วว่ะ หวังว่าคงยังไม่มีคนไปเอาขึ้นนะครับ เฮ้ยมีเสียงฮิวเสียงฮิวกูว่าซัดเลย จังหวะนี้ต้องทำล้ม2ให้ได้ครับเพื่อความคุ้มละ ต้องเป็นที่ความคุ้มแล้วครับต้องเอาล้ม2ให้ได้เลยครับ ถ้าล้ม2ไม่ได้คือเป็นเรื่องฮะ โอ้โหเลยไปนู่นนะตะเลิดวิ่งผ่านตลาด มาดิ เจ้าเหรอจะเอาเหรอน้องจะเอาเหรอน้อง จะเอาเหรอน้อง ฮิวเหรอฮิวเหรอล้มสองสวยคุ้มสวยคุ้ม โบโอ้โหเจ็บสามเป็นเรื่องแล้วครับผม เป็นเรื่องแล้วทีนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปเอาคนที่ล้มคนแรกแขวนก่อนนะ คนนั้นยังตึบๆอยู่น่าจะยังรีครบได้ไม่เยอะครับถือว่าคุ้มนะล้มสองแล้ว5เครื่อง มีการสลัดไอแดงออกแล้วครับ ถือว่าคุ้มถือว่าคุ้ม คุ้มไหมไม่รู้แต่ที่รู้ต้องเอาให้ มันลุกขึ้นมาแล้ววะ มันลุกขึ้นมาแล้ววะ โอเค แดงไปลูกพ่อ ต้องเอาคนที่เจ็บ เฮ้ยอย่างนี้สวย สวย สวย ผมบอกเลยว่าสวยรวยเสน่ห์ไม่เคยคิดที่จะเปย์ไม้เลยสักแผ่นหนึ่ง โอ้ย แม่งเอ้ยมันช้าช้า แม่งเอ้ย มันช้าช้า กลับมาเช็คกับไมโครโฟน โอ้ยโอ้โหสปินว่ะแม่ง เล่นไม่ประมาทว่ะตีนี้มันเล่นแบบไม่ประมาท ผมต้องรีบไปเอาคนข้างในมาแขวนครับไม่งั้นผมว่าเขาน่าจะฮิวกันเสร็จแล้วว่ะ โหแม่งเอ้ย ฮิวกันเสร็จเลยเหรอ ไม่ได้แล้วโว้ย ต้องทำอะไรสักอย่างดู something ฮึบ บะโอ้ตะเลิดแม่งเอ้ยเจแบบมั่วแล้วไงตอนเนี้ย คือเจเริ่มมั่วแล้วจริงๆ ต้องเอาอีกคนให้ล้มครับ เอาอีกคนให้ล้มผมว่ามาปั่นต่อเครื่องนี้ for sure ต้องเอาให้คุ้ม เอาให้คุ้ม โยกเยอะอย่าโยกเยอะขอร้องเลยนะฮะอย่าโยกเยอะนะฮะ โอเคตรงนี้ครับที่ล้มไป ต้องเอาให้คุ้มครับล้มทั้งทีไอแดงอะ แต่ถ้าเกิดไม่แก้เราไปเครื่องนั้นแล้วเราหาไม่เจอนี่คือซึมเลยนะคือเหงาเลยอะ โอเค แล้วเราไปครับ เราไปเอาคนนี้ก่อน เฮ้ยเจอ เมื่อกี้ซ้ายมือ โยกพังเลยดิมาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเจ็บเจ็บอีกนะเจ็บอีกนะ เจ็บอีกนะ โยกโยกโยกเยอะโยกเยอะ เต็บเยอะซะแล้วไงไปเต็บเยอะซะแล้วไง เอาล้มอีกนะเนี่ยเอาล้มอีกนะเนี่ย แล้วกูแบบ โลภมากโลภมากได้แผ่นหนึ่งสวย เฮ้ยโทเทมไฟ โทเทมไฟผมระเบิดระเบ้อแต่ว่าไม่เป็นไรครับโทเทมกวาง โทเทมนี้เรายังอยู่นะ โทเทมกระต่ายเรายังอยู่นะให้เขาปั่นไฟยากที่สุดเนาะ แขวนครับผม แล้วตรงนู้นไม่มีคนไปช่วยเหรอโอเคช่วยละปล่อยไว้ก่อนครับเราชิวๆครับเดี๋ยวเรากระทืบเครื่องตรงนี้ก่อน เล่นแบบใจเย็นๆเหมือนน้ำต้มไก่ เจอตัวนี้เขาต้องแบบเล่นแบบใจเย็นนะ เซอร์อะต้องใจเย็นเลย ปล่อยแดงไปก่อน ไม่มี รอยเลือด เฮ้ยตายยาก ทำไม เอาสวัสดีครับเบบี โอ้ ยเหลือจะเชื่อว่ะแม่งเล่นยากจังวะไอแดงก็ยังเล่นยากอยู่เสมอนะมันก็ไม่ได้ง่าย แต่ไม่เป็นไรครับถือว่าเราปั๊ม stat โทเทมกระต่ายนะผมว่าเดี๋ยวมันกลับไปปั่น2เครื่องนั้นต่อเชื่อป่ะ เนี่ย2เครื่องนั้นอะ แต่เราไปเช็คแถวๆตรงนี้ก่อน เฮ้ยเจอ บะ คม อย่าเตะแดงของฉัน ก็เจ็บไปดิก็เจ็บหมดทุกคนไปดิ ก็เจ็บหมดทุกคนไปดิ ดักเลย ดักเลยแบบเดยหลัก มันไม่มีไม้แล้วอะดิเพื่อน ล้มไปเลย ล้มไปเลยมาครับ แต่เขาไม่ปั่นกันต่อแล้วนะตอนเนี้ยเอ้ยเราลุกขึ้นมาแล้วครับ ลุกขึ้นมาแล้วแต่ไม่เป็นไรตอนนี้โอ้โหโทเทมกระต่ายเวล5เพลินๆ โทเทมกระต่ายเวล5เพลินๆรอยเท้า มีรอยเท้าครับ ปล่อยแดงต่อ รอยเท้า เฮ้ยรอยเลือด คม มาดิ งี้ล้มสองแน่นอนฮะ สยองขวัญ ล้มสองสยองขวัญไม่ดีครับผม โอเคเราเอาไอแดงเฝ้าคนนี้ไว้ครับจากนั้นเดี๋ยวเราไปอุ้มคนข้างหน้าบ้านคนนี้เลย อุ้มกันต่อ แล้วโทเทมผมระเบิดระเบ้อไปอีกอันหนึ่งโอเคสวย ตายไปแล้วหนึ่งอะ ตายหมดแล้วไม่ต้องเล่นเซอร์ เจอไอแดงมาทรมานนะเด็คือเขาอะต่อให้เขาจะ ทรงแบบจุกทรงองค์นารายณ์ขนาดไหนแต่ถ้าเกิดเจอโทเทมกระต่ายแล้วก็โดนจุดเนี่ยผมว่าเล่นยากนะฮะยังยากเหมือนเดิม เมื่อกี้เครื่องระเบิดตรงบ้านใหญ่ ตรงบ้านสองชั้นแต่ว่าชิวๆครับเดี๋ยวผมไปจุดก่อนครับเอาให้เขาเล่นยากที่สุดอะ เนี่ยเอาให้เล่นยากที่สุดเลยเป็นการถ่วงเครื่องอีกแบบหนึ่งนะฮะ กระทืบ แล้วก็มาเลย ตรงนี้ ยังจะปั่นต่ออีกเหรอ โอเค กระทืบเครื่องก่อนนะชิวๆนะ ไม่รีบนะ ไม่รีบนะ รอยเลือดรอยเลือด มันจะจุกตรงนี้เหรอเอาดีๆ โอเคทืบเลยครับผม ยังไงก็ออกหน้าบ้านเชื่อผมดิผมเรียนมาเครื่องนู้นระเบิดครับโอเคตั้งใจปั่นหน่อยนะตั้งใจปั่นหน่อยนะ ผมเดินไล่ดีกว่าครับ เฮ้ย เสียงประทัดใครอะ สุขสันต์วันสงกรานต์เหรอ สุขสันต์วันสงกรานต์สุขสันต์วันตรุษจีนเมื่อกี้เครื่องตรงนู้นระเบิดใช่ไหมปล่อยแดงไปต่อครับ เครื่องระเบิดแล้วก็เอาไอ้แดงไปดมกลิ่นหา นะจ๊ะ โอเค โอเค สปินเบิร์ดสเปิร์ดบิน เรียบร้อยโดนไอแดงเท่ากับอะไรครับโดนไอแดงเท่ากับเรารู้ตำแหน่งไงมันอยู่ตรงไหนอ่ะ เราก็ไปหาเลย ถ้าเกิดเจ็บอยู่คนนี้เบิร์กสปินด้วยนะ ปล่อยแดงโอเคเห็นแล้วครับ เราดักเลย เราหลอกว่าจะเข้าแต่ว่ากูออกมาลายนี้อันแน่ แล้วเราก็หลอกเข้ามาอีกทีนึง ปึ๊บดักลายทีนึงปั๊บ เดินเหรอโอเคแดงไปลูกพ่อจัดการ พวกเสือเจ้าชู้ เสือนิสัยไม่ดี ว้าวเรียบร้อย จีจีครับผม ก็นะตามนั้นครับน้องๆ Killer Tier S ยังไงก็ยังเป็น Tier S วันยังค่ำนะ เซอร์ไม่ได้ปั่นสักเครื่องเลยครับ แต่ว่าเซอร์มันก็วิ่งช่วยกันแบบหัวปั่นอยู่นะด้วยความที่แบบว่ามัน โดนแบบทีเดียวเจ็บทีละหลายๆคนนะก็เลยแบบยากหน่อย โอเคไป นั่นแน่ลูกเล่นลูกเล่นลูกล่อลูกชนแป๊บหนึ่งนะ ผมขอดูตำแหน่งก่อนโอเคเฟิงหมินลงตรงนั้น ผมว่าผมจะเรียกไอ้แดงกลับมาก้าวข้ามความเจ็บปวดและรวดร้าวอีกทีหนึ่ง อุ้ยมึงนะถ้าเยอะนะ ถ้าเยอะหรอแดงไป จุกไอ้แดงยังไงอะ คนที่จุกเก่งจะจุกไอ้แดงยังไง <laughs> ยังไงยังไงยังไงอะยังไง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 มีลูกองลูกเองอ่ะ มีลูกองลูกเองอ่ะ แดงมา ดีมากลูกต้องอย่างนี้เดี๋ยววะ ไปครับ จริงๆมันไม่ใช่ลูกนะมันเป็นฝาแฝดนะแฝดปรสิตแต่ว่าแบบด้วยความที่เราเคยชินเนาะเราจะเรียกมันว่าไอ้แดงลูกไอ้แดงลูก ล่าสุดใช่ไหมเราตีเฟิงล้มไว้แถวตรงหน้าบ้านใหญ่นะ ตรงหน้าบ้านใหญ่ไอ้แดงมันตึบตับ เอ้ยระเบิดอะไรอะตรงนู้นน่ะ โอเค แบบโยนแล้วครับแบบไม่ไหวแล้ว เจอพลังของไอ้แดงแรงที่ท้าเข้าไปเซอร์เก่งๆหลายคนก็ต้องโยนอะไม่ไหวจริงครับ โอเคกระทืบไม้เอาแต้มเพิ่มเติม แล้วก็เดี๋ยวเรากระทืบทำ quest นิดนึง Quest ผ่านยังโอเค quest ผ่านแล้วฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราโมลิเลยคมๆ แดงได้เวลา ได้ข่าวว่าเองอ่ะอยากกินเลือดมาหลายวันแล้วเพื่อนแกดูอยู่หรือเปล่ามีคนดูอยู่คนหนึ่งครับไอ S3 ไป แดง ปาดทีนึงปาดหลังแล้วยังไงไปกินเลือดมาหน่อย เอ้ยแซบหลายซอยจุคาโคง โดดออกมาแล้วโดดกลับเข้าไปคืน เรียบร้อยครับผม The Twins Killer Tier S Killer มันก็ Tier S กันได้เป็นไงคือเซอร์แบบผมบอกเลยว่าเหนื่อยมากครับเป็น killer อีกหนึ่งตัวที่เซอร์เวลไม่ค่อยอยากเจอเพราะว่าด้วยความที่ตัวมันแม่งโคตรจะเก่งเลยคือมันทำ damage เห็นไหมมันทำ damage ทำให้คนเจ็บทีละหลายๆคนได้แล้วแบบบางทีเซอร์มันแบบเหมือนถูกบังคับแบบไม่ให้ปั่นไฟอ่ะเราต้องวิ่งไปช่วยกันเรื่อยๆโอ้โหแล้วโดนโทเทมกระต่ายอีกปั่นไฟแบบ skill check แล้วมาระเบิดตุ้มตามซัมเบ้ไม่ได้เล่นเลยครับก็จบไปที่เรียบร้อยนะดูครับจุติ102คนนะจะบอกว่าผมแบบไปตบเด็กไม่ได้นะครับผม MMR ผมก็ไม่ใช่น้อยๆแบบผมพิมพ์ GG ไปคือไม่มีใครตอบมันไม่ขึ้นแล้วอ่ะเพราะว่าเซอร์มันออกห้องไปหมดแล้วนะฮะโอเคเป็นไงครับน้องๆชอบไหมครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าต่อไปสำหรับวันนี้ผมกับ The Twins ลาทุกๆคนไปเพียงนี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับ